วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมมะสังนะครับมะสังที่ เขาดัดกันขายในห้างในอะไรครับ มันเริ่มมาจากตรงไหนนะครับ พวกนี้จะส่งออกครับพี่ทิว
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยที่เห็นกันหลายร้อยต้นเนี่ย
ใช่ครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะมีเป็นกัมพูชากำลังรับอยู่
นี่ครับ กัมพูชา
สิงคโปร์จะสั่งเยอะครับ
คือขายปีกยังไงครับพี่ทิวขายยังไง
ถ้าเป็นไซส์เงินจีนไซส์เล็กตัวนี้จะปีกอยู่350ครับผม
อ๋อขายปีก350
ครับผมถ้ารับจำนวนเยอะประมาณ10ต้นก็จะอยู่
นี่
ถ้าไซส์นี้ก็จะอยู่ 250
ไซส์ นี้ก็คือนี่นะครับโซนนี้
ครับผม
มันอยู่ในร่มได้ไหมครับพี่ทิว
ตัวนี้อยู่ในร่มได้ทนครับผม
ได้ทนนะแต่ก็ควรโดนแดดบ้างอะเนาะ
อ่า ใช่ครับประมาณสัก3วันออกสักครั้งหนึ่งก็ยังดีครับ
อ๋อ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดใช่ไหมครับเนี่ย
ไซส์ใหญ่ ถ้าปีกตัวนี้จะอยู่500ครับ
โอ้
ตัวนี้
ขายปีก500
ครับ ส่งตัวนี้จะอยู่300ครับผม
300เนี่ยใหญ่นะครับไม่ใช่ไม่ใหญ่
ตัวนี้ก็ส่งอยู่สองเอ้ย ปีกอยู่250ครับ
ปีก250
ครับผม ส่งจะอยู่150ครับผม
อ๋ออันนี้ส่งถูกเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนพี่ทิวนะครับก็สวนประเสริฐบอนไซนั่นแหละครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีพี่น้ำอ้อยนะเป็น background อยู่ข้างหลัง นี่ครับ นี่วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมมะสังนะครับมะสังที่ เขาดัดกันขายในห้างในอะไรครับ มันเริ่มมาจากตรงไหนนะครับ คือที่นี่จะเป็นแหล่งผลิตนะครับ แล้วส่งออกแล้วก็ขายในเมืองไทยด้วย แต่หลักๆก็จะส่งออกด้วยนะครับ ก็วันนี้จะให้พี่ทิวเป็นคนแนะนำนะครับพี่ทิวสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหพี่ทิวนี่ทำหลายอย่างมากเลยเนาะ
<laughs> ครับ
ทั้งบอนไซ
แยกส่วนกัน
พวกนี้จะส่งออกครับพี่ทิว
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยที่เห็นกันหลายร้อยต้นเนี่ย
ใช่ครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะมีเป็นกัมพูชากำลังรับอยู่
นี่ครับ กัมพูชา
ครับ ก็รอประเทศเปิดส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นสิงคโปร์จะสั่งเยอะครับ
คือเขาสั่งไม้พวกนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหมันก็สวยอยู่นะ อย่างนี้ ขายปีกยังไงครับพี่ทิวขายยังไง
ถ้าเป็นไซส์เงินจีนไซส์เล็กตัวนี้จะปีกอยู่350ครับผม
อ๋อขายปีก 350นี่ฮะก็ใหญ่นะไม่ใช่ไม่ใหญ่
ครับผม ครับ
เนี่ยมะสัง สวยดีมีสับปะรดสีด้วย อันนี้มันอยู่
ตัวนี้ก็จะมีจานรองให้ครับ
ผมมีจานรองอีกที
ใช่ครับผม
350นะ ถ้าในห้างขึ้นห้างแล้วก็แพงกว่านี้อีกนะ อันนี้ก็ขายส่งด้วยใช่ไหมครับพี่ทิว
ครับ ขายส่งครับ ถ้ารับจำนวนเยอะประมาณ10ต้นก็จะอยู่ ถ้าไซส์นี้ก็จะอยู่ 250
ไซส์นี้ก็คือนี่นะครับโซนนี้
ครับผม
ถ้าส่งเหรอโอ้ถ้าส่ง 250ก็คือ10ต้นขึ้น
ใช่ครับ ครับ10ต้นขึ้นไป
10ต้นขึ้นไป250เนี่ยครับ ก็โอ้เยอะนะสวยดีมีมอสมีอะไรให้เป็นสวนถาดสวย
ครับผม ส่วนใหญ่คนซื้อไปก็ไปตั้งโต๊ะทำงาน
อ๋อมันอยู่ในร่มได้ไหมครับพี่ทิว
ตัวนี้อยู่ในร่มได้ทนครับผม
ได้ทนนะแต่ก็ควรโดนแดดบ้างอะเนาะ
ใช่ครับประมาณสัก 3วันออกสักครั้งหนึ่งก็ยังดีครับ
อ๋อ นี่พออันนี้ก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดใช่ไหมครับเนี่ย
ไซส์ใหญ่ถ้าปีกตัวนี้จะอยู่500ครับตัวนี้
โอ้ ขายปีก500
ครับส่งตัวนี้จะอยู่300ครับผม
300เนี่ยใหญ่นะครับไม่ใช่ไม่ใหญ่
จะจัดเป็น 3ต้นครับผม
มีถาดรองให้ถาดรองน้ำให้ด้วย ปูมอสให้โอ้สวย ถ้าส่งเท่าไหร่นะครับพี่ทิวเนี่ย
ส่งตัวนี้อยู่300ครับ
300ถ้าปีกก็
ครับผม ปีก500ครับผม
500นะ ก็10ต้นขึ้น
ครับผม
โอ้โหเยอะมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกเหรอครับพี่ทิว
จะมีตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่สุดครับก็จะมีไซส์เล็ก
อ๋ออันนี้ นี่ครับมาดูตรงนี้เยอะเลย
ใช่ แล้วก็จะมีเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ผืนผ้าจะเป็นไซส์นี้
อ๋อนี่ไซส์นี้
ตัวนี้ยังจะเหลือโรยหิน
โรยหินอ๋อจะแต่งหินอีกที
ตัวนี้ ใช่ตัวนี้ก็ส่งอยู่2เอ้ยปีกอยู่250ครับ
อีก250
ครับผมส่งจะอยู่150ครับผม
อ๋ออันนี้ส่งถูกนะ
ครับผม
ก็คือ10กระถางขึ้น
ใช่ครับผม
กระถางสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับพี่
ใช่นี่จะเป็นกระถางสี่เหลี่ยม
นี่ฮะอ๋อมีโรยหินสีให้อีกนะ
ใช่ครับผม
อ๋อนึกว่าจบแล้วยังไม่จบ
ใช่ครับ
ต้องใส่ โอ้เยอะมากมะสังนี้ก็พอเมล็ดนานไหมครับพี่ทิว ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะนี่เนาะ
ประมาณ ปีถึง2ปีครับเขาถึงขุดขึ้นมา
เนี่ย อ๋อมันก็ไม่ได้แบบว่าสร้างได้ง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องมาดัดอีก
ครับผม
แล้วก็ต้องมาจัดสวนถาดอีกเนาะ
ใช่ครับ
ค่ากระถางค่าต้นไม้ ค่ามอสค่านกโอ้หลายอย่างนะก็
ครับผม
กำไรก็นิดนึงนะไม่เยอะนะนี่
ใช่ครับไม่เยอะครับผม
อันนี้ส่งออนไลน์ไหมครับพี่ทิว
ตัวนี้ยังไม่เคยลองส่งออนไลน์ครับผมส่วนใหญ่จะให้ลูกค้าเอาไปส่งเองมากกว่า
อ๋อ
ทำส่ง
ทำส่งนี่นะครับก็จะเป็นเบื้องหลัง การทำ โอ้อันนี้มะสังเพาะเมล็ดเหรอครับ
เพาะเมล็ดค่ะ
ใช่ครับ
เพาะเมล็ด
ไม้เพาะเมล็ด พอเมล็ดลงแปลงแล้วได้กิ่งมีกิ่งเยอะแล้วเราค่อยขุดขึ้นมา
อ๋อคือเพาะลงแปลงแล้วก็ได้กิ่ง
ได้กิ่งเยอะๆแล้วเราก็ มาตัดทิ้งบ้างแล้วอันไหนที่พอจะเข้าลวดเราก็เอามาเข้าลวดนะ กิ่งเอาไว้แค่5กิ่ง
นี่ครับ แล้วถ้าลงกระถางพวกนี้มันจะโตไปอีกไหมครับ
ไม่โตแล้วเพราะเราบังคับใช่ค่ะบังคับเราบังคับ
ไม่โตแล้วอยู่ทรงนี้เลย อ๋อ นี่โอ้ก็จะมีหลายไซส์นะอันนี้ก็จะเป็น
มีหลายไซส์ จะคัดไซส์อย่างเล็กแล้วก็มากลาง
อ๋อ
ค่ะ มีหลายละ
นี่ กระถางนี้สวยมากเลยอ๋อพี่น้ำอ้อยก็จะนั่งทำอันนี้คนอยู่เบื้องหลังการผลิตนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู ดูตัวอย่างการทำสักหนึ่งต้นนะครับจากพี่น้ำอ้อย
นี่นะคะแล้วก็มีตะแกรง
นี่
ตะข่ายใส่นะคะกันไม่ให้ดินมันนั้น
ก็ อ๋อ
แล้วก็ใส่มะพร้าวใส่
อันนี้กระถางนี้แล้วแต่ไซส์ของต้นไม้นะครับพี่น้ำอ้อย
ใช่ค่ะแล้วแต่ไซส์อันนี้คือไซส์กลาง
ไซส์กลาง
ค่ะ แล้วก็ใช้ดิน
ดิน
โปะนิดนึงค่ะ
นี่ครับอันนี้ทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเลยแหละ ส่งอเมริกาส่งสิงคโปร์
ค่ะ ส่งสิงคโปร์
ส่ง กัมพูชา
ครับ
ไปหลายประเทศนะครับเนี่ย นี่อ๋อดินมันก็อยู่อย่างนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็ลงก็ดัด อ๋ออันนี้ก็
ต้องพยายาม
มีไม้ใส่เหมือนต้นไม้แล้วอยู่หลังภูเขาอะไรเงี้ยจินตนาการเอา
อ๋อให้มันดูมีอะไรขึ้นมา
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่ครับ นี่ก็ใส่ดินไปเลย
ค่ะ อืม
ต้นทุนกระถางหนึ่งก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะเราจะขายจำนวนเอาจำนวนมากกว่า
ก็ใส่ดินเข้าไป
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยหนวดปลาดุก
นี่หญ้านี่ก็ต้องซื้อไหมครับเนี่ย
หนวดปลาดุกนี่หญ้าหนวดปลาดุก ซื้อค่ะซื้อหมดเลยทุกอย่างใช่ค่ะ
นี่ทุกอย่างมีต้นทุนหมดเลยนะ
ใช่ค่ะใส่หนวดปลาดุกนี่มันจะทนหน่อยค่ะอยู่ร่มได้ทน
อันนี้หญ้าอะไรครับ
หนวดปลาดุก
หนวดปลาดุก
ใช่ค่ะหนวดปลาดุกแคะ
หนวดปลาดุกแคะ
จ้ะ
พอเสร็จปุ๊บ
ค่ะแค่นี้เอง
นี่ก็ใส่
นี่ก็เสร็จละ
เสร็จแล้วอันนี้คือปลูกเสร็จแล้วต่อไปก็จะไปแต่งข้างหน้าแต่งหน้ามันใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็แปะ ใช่ค่ะแปะมอสหญ้ามอส
เสร็จ
นี่ค่ะแค่นี้
นี่
หมุน
นะแล้วก็ใส่นี้
ก็จะได้ หนึ่งกระถางหลังจากนั้นเราก็จะเอาไป
ไป
แปะมอส
แปะหญ้ามอสแปะหญ้ามอส
นี่นะครับมาดูตรงนี้ นี่นะครับหลังจากที่ใส่ดินใส่อะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะแต่งหน้าใช่ไหมครับ
แต่งหญ้ามอส
แต่งหญ้ามอสมอสนี่ก็ต้องซื้อไหมครับนี่
ซื้อแล้วเราก็มาพักใช่ค่ะ
ซื้อเหมือนกัน นี่โหแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ค่ะอย่างนี้เลย นี่
โอ้โหมอสแน่นๆเลยนะ
ค่ะ
มอสนี่ยิ่งอยู่ในร่มมันยิ่งสวยไหมครับพี่สิ
อยู่ในถ้าแดด50%น่ะจะสวยมาก
อ๋อ
ถ้าอยู่ร่มมันก็จะมีดำมั่ง
อ๋อ อ๋อก็แต่งมอสแต่งมอสเสร็จก็
แค่นี้เอง โรยหิน
โรยหิน หินนี่ก็แล้วแต่เราชอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ส่วนมากลูกค้าจะเอาแต่สีธรรมชาติ
หรือว่าแล้วแต่ลูกค้า เอาสีธรรมชาติ
ใช่ค่ะอันนี้เขาเรียกสีธรรมชาติ
ปึ๊บแล้วก็ อ๋ออันนี้สีธรรมชาติหินธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
โอ้เริ่มสวยแล้วนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นี้ก็ใส่นกเข้าไปนี่
อ่าใส่นกเข้าไปแค่นี้เอง้
โอ นี่กระถางเท่าไหร่นะครับ
อันอย่างนี้
ขายปลีก
ขายปลีกอยู่350
นี่350 นะ
จ้ะ
ถ้าส่งก็
ถ้าส่งถ้าเอาจำนวนเยอะๆก็ขายส่ง 10ต้นขึ้นไปก็ขายอยู่200ค่ะ
10ต้นขึ้น 200ก็ไม่แพงนะครับ
ค่ะ
เนี่ยวัตถุดิบก็ไป100กว่าบาทแล้วมั้ง <laughs> ทั้งค่ากระถางค่ามอสค่าหญ้า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ค่าต้นไม้ โอ้ก็นี่เป็นวิธีทำนะครับใครสนใจก็
ใช่ค่ะ
มาชมเองก็ได้นะอยู่ที่นี่เปิดเรียนรู้ด้วยเหรอครับหรือว่า
มา แต่ก่อนนั้นเปิดตอนนี้ไม่ได้เปิดแล้วเพราะว่า
อ๋อ
โควิด
ก็โอเคนี่ก็ขอบคุณพี่น้ำอ้อยมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมาก
หลังจากจบกระบวนการทุกอย่างนี้ก็จะมาเตรียม อันนี้เตรียมส่งลูกค้าอันนี้ไปจากประเทศอะไรครับพี่ทิว
นี่ไปกัมพูชาครับผม
อันนี้ส่งกัมพูชา
ครับถ้า
ทั้งหมดนี่เลย
ใช่ครับผมครับผม
ยัง
สั่งกี่ต้นนะครับชุดโอ้โห120ชุดเลยนะ
ประมาณ 120ชุด ครับถ้าจะส่งตอนส่งเราจะไม่ได้โรยหินไปให้เขา
นี่
เราจะ
อ๋อ
เราจะแยกไป
แยกหิน
แยกหินไปให้
ไม่งั้นมันจะ
มันกระจาย
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ส่งยังไงพี่ทิวส่ง
ตัวนี้เขาจะมีนายหน้ามารับอีกทีหนึ่งผมจะแพ็คใส่กล่องไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีพวกเป็นรถล่องเขาจะ
อ๋อ
วิ่งไปส่งที่กัมพูชาอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอ้นี่ครับ ใครสนใจก็มานะครับติดต่อผ่านพี่ทิวก็ได้นะครับก็
ครับผม
ตาม เบอร์โทรที่ขึ้นให้นี้นะครับแล้วก็ Facebook พี่ทิวนะครับทิวลี่เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ทิวมากๆนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ